ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนและสวัสดีคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะรวมถึงคุณครูและนักเรียนที่อยู่ในรัฐกาลันตันวันนี้พบกับครูในวิชาทัศนศิลป์เราพบกันทุกวัน วันพุธวันนี้วันพุธเป็นนักเรียนชั้นป .2/2 นะวันนี้เราเรียนกันในชั่วโมงที่ 4 นะเป็นตอนพักกลางวันจน ชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงที่ 5 นั่นเองนะคะ เราพบกันทุกวันพุธในชั่วโมงที่ 5 ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เรียนรู้เรื่อง เส้
เส้น
น รู้จักมั้งยัง
รู้จักนะ
รู้จักตั้งแต่ตอนอยู่ชั้น
ป
ป
.1
.1 นู่นแล้วลืมหรือยัง
ยัง
ยังไม่ลืมยังไม่ลืมก็ดีสิ เดี๋ยววันนี้ทบทวนกันหน่อย ทบทวนว่ายังจำได้ไหม นะอ้าวเดี๋ยวออกให้ออกมา เขียนให้ครูดูหน่อยว่าเส้นที่นักเรียน ยังจำได้น่ะมีเส้น อะไรบ้างแต่ไม่แย่งกันออกมานะออกมาทีละคนนะไม่แย่งกันออกมาเดี๋ยว ให้นักเรียนออกมา อ้าวใครออกมาหนึ่งคน เดี๋ยวเลือกออกมาค่ะ ด้านนี้ มา เลือกสี เส้นที่รู้จักแล้วก็บอกเพื่อนด้วยว่าเส้นอะไร เส้นอะไรเอ่ย
เส้นตรงแนวนอนครับ
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกไหมเพื่อนบอกว่าเส้นตรงแนว นอนอ้าว ถูกต้องปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ้าวเส้นต่อไปที่จำได้ อีกต่ออีกต่อ เส้นอะไรคะ เส้น
ยา
เส้น เส้น
เซ็กแซก
เส้นเดี๋ยวถามเจ้าของก่อน เส้นอะไรคะ ฮะ ชัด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  ชัดชัดค่ะ
ยัก
เส้นหยักบางคนบอกว่าเส้น
ซิกแซก
ซิกแซก ถูกไหม ถูกต้องไหมเพื่อนบอกเส้นซิกแซกถูกไหมคะ ถูกค่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะ นักเรียนดูเส้นซิกแซกนิดหนึ่ง มันเหมือนฟันปลาไหม
เหมือน
เหมือนฟันปลาเลยบางคนก็เรียกเส้นฟันปลา ก็มันเกิดจากเส้นอะไรเนี่ยเส้นซิกแซกอะ เฮ้ย เกิดจากเส้นอะไรเนี่ยมันซิกแซกเนี่ย
เส้นตรง
เกิดจากเส้นอะไร
เส้นตรง
เกิดจากเส้นตรงเนี่ยเฉียงไปขึ้นเฉียงลงเฉียงขึ้นเนี่ยมันก็เกิดจากเส้น
ตรง
ตรงอันนี้ตอนนี้ตรงหมดเลยเนี่ย อ่ะเส้น ปิยวัฒน์สาลีบอกว่าต้องการนำเสนอเส้นที่จำได้ขึ้นมาข้างบนได้ไหมสิริวัฒน์
ปี
ปิยวัฒน์เอาอีกเส้นหนึ่งให้ชัดๆให้ อีกเส้นหนึ่งชัดๆกี่เส้นก็ได้ตามใจเธอ
สองเส้น
สองเส้นพอ นั่นคือเส้นอะไรคะปิยวัฒน์
เส้นตรงแนวตั้ง
เส้นตรงแนวตั้งถูกไหมคะ อ้าวถูกปรบมือให้ปิยวัฒน์ค่ะ อ้าวตรงแนวนอนเส้นซิกแซกเส้นตรงแนวตั้งอ่ะ มาสองคนก็อยู่ก่อนอย่าเพิ่งมาคนอื่นอย่าเพิ่งมา อ้าว มา หลายคนแล้วมัน เต็มหมดอ่ะเนื้อที่อ่ะคิด ซิเส้นอะไรณัฐพร ที่จำได้ที่เรียนมา เอาตรงนี้ เพื่อนจะได้เห็นชัดๆ
สี หนึ่ง เส้นม้วน
เส้นอะไรเอ่ย
เส้นม้วน
มีเส้นม้วนด้วยเหรอ มันเหมือนเส้นลายก้นหอย ใช่ไหมคะ เกิดจากเส้นอะไรไหนบอกเพื่อนสิ เหมือนเลขหนึ่งเลย
เดี๋ยวเราจะเอา
เกิดจากเส้นอะไรเนี่ย
ตรง
เพื่อนบอกว่าเส้น ตรงถูกไหมคะ
บุย
มันมาจากเส้นอะไรบอกเพื่อนอีกครั้งหนึ่งให้แก้ตัว เส้นอะไร
เส้นโค้ง เส้นโค้ง
เส้
โค้ง
นโค้งถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ่ะถูกต้องปรบมือให้เพื่อนอ่ะคิดเส้นอื่นมามั่ง อ่ะคิดมา อ่ะ กี่เส้นอ่ะให้ลากตามใจเลย
สองเส้นพอ
เส้นอะไรเอ่ย เส้นอะไรครับ
เฉียง
เส้นเฉียงถูกไหมคะ ถูกค่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ้าวใครคิดเส้นอย่างอื่นอ่ะมา นึกเส้นอย่างอื่นขึ้นมา มีแต่ผู้ชายเนอะ แถวนี้แล้วกันยังว่างอยู่ โอ้โห นี่คือเส้น เกิดจากเส้นอะไรเอ่ย
โค้ง
เส้นโค้งดูแล้วมันเหมือน อะไร
ทะเล
เหมือนคลื่นเหมือนคลื่นทะเลถูกไหม ถูกไหมคะ ถูกค่ะปรบมือให้กอลาลักษ์ค่ะ ไม่ทานอ่ะ ให้คีตพัฒน์มั่ง คีตพัฒน์วิ่งออกมา อือหือ นี่ก็คือเส้น
เฉียงครับ
ไม่ใช่แล้ว
โค้งครับเส้นโค้ง
โค้งอ่ะเกิดจากเส้นโค้งโค้งก็คือ อ่ะ เด็กหญิง มนธริกา อ่ะ หนูเอาอยู่ข้างในนี่ในกรอบในนี่ให้เพื่อนเห็นชัดๆ เส้น
ยัง
เส้นอะไรเอ่ยอ่ะพูดถึง เส้น เพื่อนบอกถูกไหมคะ ถูกอ่ะปรบมือให้มนธริการู้สึกว่าจะพอแล้ว จะพอไหม อ่ะไหนๆออกมาแล้วอ่ะอยาก อ้าว นี่คือเส้น
โค้ง
โค้ง ถูกต้องค่ะปรบมือให้เพื่อน จำกันได้ดีอยู่ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวให้เด็กแก่นจันทร์หนึ่งคนอันนี้ก็เส้นโค้งหนูไปนั่ง น้อง คนใหม่คนใหม่อ่ะ คนใหม่นะออกมาแล้วให้ออกก็ให้ออกแล้วกันนะออกมาแล้ว เด็กชาย กาสิดิตนะ ดูซิเส้นที่รู้จัก นี่คือนักเรียนใหม่ เออ เออ เออ
ก็เสียงดิอะไรตั้งเยอะ
พอยัง เส้นอะไรเนี่ยที่เกิดจากเส้นอะไรคะ เส้นเฉียงถูกไหมคะ ภาพเขาบอกว่าเขาสร้างมาจากเส้นเฉียงถูกต้องปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ้าวนักเรียนดูเส้นที่นักเรียนออกมา เขียนให้ครูดูเนี่ย เส้นต่างๆเนี่ย มันจะประกอบอยู่ในภาพ นักเรียนเนี่ย นักเรียนก็เรียนมาแล้วนักเรียนก็เดี๋ยวเวลาวาดภาพต่างๆนะมันจะอยู่เส้นตรงเส้นเฉียงเส้นโค้งเนี่ย คือเส้นพื้นฐานมันจะมีแค่สองเส้นก็คือ เส้น ตรงกับเส้นโค้งเส้นตรงก็มีตรงแนวตั้งตรงแนวนอนเส้นเฉียงนะเฉียงข้างนี้เฉียงข้างนี้นี่ก็คือ เส้นตรง ภาพที่เพื่อนออกมาเขียนนี่ก็คือเส้นตรงเหมือนกันเพื่อนออกมาเขียน นี่ก็คือเส้นโค้งนี่ก็โค้งนี่ก็โค้งนี่ก็โค้ง นี่ก็โค้ง นะ เวลานักเรียนไปวาดภาพมันก็จะมีเส้นอยู่สองลักษณะแต่รูปแบบมันก็ อยู่ที่ การลากเส้นไม่เหมือนกัน นะมีแค่สองเส้นพื้นฐานคือเส้นตรงและเส้นโค้งเดี๋ยวจะให้นักเรียนนำเส้น ที่นักเรียนรู้จักเนี่ย เส้นตรงเส้นโค้งออกมา วาดเป็นรูป วาดเป็นรูปนะในรูปที่เกิดขึ้น ในธรรมชาติหรือที่นักเรียนเห็นในห้องเรียนนี้ เช่น โต๊ะตัวเนี้ย โต๊ะตัวเนี้ย นักเรียนดูโต๊ะเรียน เกิดจากเส้นอะไร
เส้นตรง
คะ
ตรง
เกิดจากเส้
ตรงครับ
นตรงนักเรียนก็สามารถแยกแยะได้ เดี๋ยวเรากลับมา เราเตรียมอุปกรณ์ก่อนดีไหม เตรียมกระดาษสำหรับวาดนะ ตอนนี้เตรียมกระดาษสำหรับวาด1แผ่น ดินสอสำหรับร่างภาพดินสอแล้วก็สี ไม้เป็นสีที่นักเรียนมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก่อนที่เราจะมาวาดกันครูจะให้นักเรียน ไป เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงหนึ่งเพลงก่อนนะคะมีคนมาขอไว้ ตอนนี้ให้ทุกคนลุกขึ้นยืนค่ะ พร้อม พร้อมป่าชนันยู อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ที่ขอมา เปิดให้แล้วนะคะ คนอื่นว่าไง
จันเจ้าขาขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้าขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอตุ๊กตุมาร้อง จันเจ้าขาขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้าขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอตุ๊กตุมาร้อง มาลองมาลองสิ มาลองมาลองสิ ฝึกอ่านภาษาไทย อ่านออกเสียงสำเนียงให้ได้ อ่านได้แล้วจะเป็นคนเก่ง โยกเยกเอ่ย น้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ หมาหางอกอดคอโยกเยก โยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหมาหางอกอดคอโยกเยก มาลองมาลองสิ มาลองมาลองสิ ฝึกอ่านภาษาไทย อ่านออกเสียงสำเนียงให้ได้ อ่านได้แล้วจะเป็นคนเก่ง จ้ำจี้ผลไม้แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยหน่า
ดี
พุทรามังคุด ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ มะกรูดมะนาว มะพร้าวส้มโอฟักแตงแตงโมชัยโย เก้าอี้ผลไม้แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยหน่าพุทรามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแตงแตงโมชัยโย มาลองมาลองสิ มาลองมาลองสิ ฝึกอ่านภาษาไทย อ่านออกเสียงสำเนียงให้ได้ อ่านได้แล้วจะเป็นคนเก่ง แมงมุมขยุ้มหลังคา
ทำดี
ปลาหมากัดกระปุก แมงมุมขยุ้มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้น มาลองมาลองสิ มาลองมาลองสิ ฝึกอ่านภาษาไทย อ่านออกเสียงสำเนียงให้ได้ อ่านได้แล้วจะเป็นคนเก่ง จ้ำจี้มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นกระแท่นต้นปุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัดเอาแป้งไหน
ผัดเอากระจกที่ไหนส่อง
เยี่ยม
มองมองนกขุนทองร้อง
จ้ำจี้มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นกระแท่นต้นปุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัด
เอาแป้งไหนผัดเอากระจกที่ไหนส่อง
เยี่ยมมองมองนกขุนทองร้อง มาลองมาลองสิ มาลองมาลองสิ ฝึกอ่านภาษาไทย อ่านออกเสียงสำเนียงให้ได้ อ่านได้แล้วจะเป็นคนเก่ง
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย
ความรู้เรายังด้อย
เร่งศึกษาเมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตนได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียนจงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผลถึ
ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรมันขยัน
เอ่ย
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังได้ได้ศึกษาเมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตนได้ประโยชน์ในสถานเพราะการเรียนจงตั้งใจเถิดจะเกิดผลถึงลำบากตรากตรำก็จำทนเกิดเป็นคนควรมันขยันเอ่ย มาลองมาลองสิ มาลองมาลองสิ ฝึกอ่านภาษาไทย อ่านออกเสียงสำเนียงให้ได้ อ่านได้แล้วจะเป็นคนเก่ง
อ่ะ ได้เคลื่อนไหวร่างกายกัน